สวัสดีค่ะ วันที่ 6 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐเด้อค่ะ ฮานอยของพ่อเสริฐวันนี้จินตนาลงให้แต่เช้า เพราะว่าบ่แม่นเช้าแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ 6 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ถือว่าเป็นวันที่ 6 ค่ะ จินตนาก็ลืมตาบ่ขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> อยากนอนค่ะ ง่วงนอน หลังจากที่ตั้งแต่รัฐบาลไทยมาจินตนาทันได้พักอยู่ค่ะคุณผู้ชม ยังบ่ได้นอนเต็มที่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังต้องลงเลขฮานอยให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ เพราะว่าลงทุกวันมาทุกวัน พ่อเสริฐทำเสร็จเรียบร้อยก็ส่งในตอนกลางคืนเลย จินตนาก็อยากฟ้าวลงไว้ เพราะตอนกลางวันภารกิจเฮาเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ เฮาทำมาหากินค่ะคุณผู้ชม ก็คือทำหน้าที่ค่ะ การงานของเราค่ะ คุณผู้ชมเห็นกระจกข้างหลังบ่คะ <laughs> เสริมสวยก็ต้องทำค่ะ ถ้ามีลูกค้ามาแล้วเวลาเฮาจะลงเลขลงหยัง เอาลงช่องมันเวลามันบ่พอแหมค่ะคุณผู้ชม บางมื้อเฮาก็ฟ้าวรีบหัวซักหัวขวมหายใจปลาคือว่าค่ะ แล้วก็ฟ้าวด้วยความเครียดค่ะคุณผู้ชม ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่สำเร็จ ถ้ายังบ่ลงตัว จินตนาจะเป็นคนเครียดเร็วค่ะ เครียดบ่แม่นว่าเครียดศูนย์เด้อค่ะคุณผู้ชม เครียดอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าทำอะไรไม่ลงตัวค่ะ ต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะเราตัวคนเดียวเราก็สับไปสับมาหลายๆ เรื่องหลายๆ ภารกิจค่ะ เราต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ โดยไม่ต้องพึ่งใคร ถ้าพึ่งไผ เฮาต้องได้มาบอกมาเว้าอีกคือเก่า แล้วมันก็ไม่ถูกใจ เพราะฉะนั้นก็ทำเองเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นจินตนาก็อยากฟ้าวลงฮานอยให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ จะได้ไม่ต้องให้ FC ของคุณพ่อเสริฐเนาะค่ะ โทรหาทุกมื้อค่ะคุณผู้ชมว่าลงหรือยัง ลาวสตาร์ลงหรือยัง ฮานอยลงหรือยังค่ะ ตาหลูโตนเนาะค่ะ รอหาก็บ่เห็น บางมื้อก็ลาวพัฒนาลงแล้วไป ก็คือจินตนาลงช้า ของคนอื่นเขาลงไปแล้วซี้เนาะค่ะ ช่องอื่นเพิ่นลงแตกตึมๆ เพิ่นโอเคแล้วซี้นะคะ ส่วนของจินตนาไปไหนล่ะ อยากดูของพ่อเสริฐทำไมไม่เห็นจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าของพ่อเสริฐเหลืออยู่แค่สามช่องเองค่ะ พ่อวางแนวทางให้ มีอยู่แค่นี้เองค่ะ จินตนากับลูกศิษย์พ่อเสริฐ แล้วก็ลูกสะใภ้ของพ่อเสริฐเนาะค่ะเนาะ ที่มีแค่สามช่องแค่นี้ พอดีพี่แดงกำแพงเพชรเพิ่นกะติดภารกิจส่วนตัวเพิ่นคือกันค่ะคุณผู้ชม ด้วยหน้าที่การงานที่เพิ่นต้องเฮ็ดต้องสร้างเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรายังไม่มีรายได้จาก YouTube ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานดิ้นรนค่ะ ดิ้นรนหาอยู่หากินเนาะ ทำหน้าที่ของเราอย่างที่เราเคยทำอยู่ค่ะ แล้วก็ขอให้อิหยังที่มันลงตัวเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็พอใจแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องหวังความรวย แต่หวังความสุขจากการที่เราได้ทำ ความที่เราทำแล้วสำเร็จนะคะคุณผู้ชมเนาะ หวังแค่นี้ค่ะ ถ้าเราสำเร็จเราก็มีความภูมิใจว่าเรามีความสามารถค่ะ ก็เหมือนกับจินตนามานั่งเขียนตัวเลขเนาะค่ะ ก็มีคุณพ่อถามว่า จบหยังมาค่ะคุณผู้ชม <laughs> จบหยังมาลายมือคือสวยนะคะ คือเรียบร้อยจั่งซี้นะคะ จินตนาตอบได้เลยค่ะ จบประถม 6 ค่ะ จบประถมนะคะคุณผู้ชม ไม่ได้จบ ม. นะคะ ไม่ได้จบมัธยมค่ะ ตัวเลขที่ลายมือที่เขียนเกิดจากการเราฝึกฝนค่ะคุณผู้ชม ฝึกฝนมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เห็นลายมืออันไหนที่สวยๆ เราก็ชอบที่จะเลียนแบบ แล้วก็เขียนบ่อยๆค่ะ เพื่อที่จะให้มันสวยๆเหมือนของเพิ่นที่เราเห็นนะคะเนาะ มันก็เลยออกมาแบบนี้ แต่ก็มีเซหน้าเซหลังค่ะคุณผู้ชม คือจะตรงก็ไม่ตรง ถ้าว่าตรงก็เขียนสวยเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันไปตรงบ่ได้ เพราะปากกาเคมีเฮาจับยังบ่เก่งค่ะ มันด้ามใหญ่ อีกอย่างหนึ่งสีมันเลอะเนาะค่ะเนาะ มันก็แบบเน้นๆไม่ได้ค่ะ มันต้องรีบๆไปค่ะ มันก็เลยประกอบด้วยสายตาที่เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอค่ะคุณผู้ชม บางมื้อมันก็วินแหมค่ะ จะ 60 แล้วค่ะคุณผู้ชม มันก็ 59 แล้วเนาะค่ะ กะ <laughs> มาสมควรกลับคืนบ้านเก่าแล้วค่ะ สายตาค่ะ ที่ได้มาใช้งานเขาดน มันกะเอียงกะหยังไปแหน่ค่ะ ลายมือมันกะไปนำกันค่ะคุณผู้ชม ด้วยสุขภาพเราไม่ดี อันนี้บอกโดยรวมเลยนะคะคุณผู้ชม เหมือนบอกประวัติเลย <laughs> คุณผู้ชมจะได้หายสงสัย บางมื้อมันก็ไปทางหนึ่ง บางมื้อมันก็ไปอีกทางหนึ่งเนาะค่ะ ลายมือเนาะ มันก็เป็นเพราะแบบนี้แหละค่ะ มันไม่ใช่อารมณ์นะคะ มันจะเป็นประมาณว่าเราพักผ่อนไม่พอ มันก็ไปเองของมันค่ะ เหมือนสายตาแบบมองใกล้ๆไม่เห็นใช่ไหมคะ ต้องใส่แว่นค่ะคุณผู้ชม ถ้าไกลๆสบายมากค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐดีกว่าค่ะ ขี้โม้เนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะ วันที่ 6 เมษายน 2567 ค่ะคุณผู้ชม ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐวันที่ 6 เมษายน รวม 4 นอยค่ะ มีเฉพาะกิจพิเศษ ปกติ VIP ค่ะคุณผู้ชม รูดทั้งหมดนะคะ ทุกๆนอยค่ะคุณผู้ชม เด่นรูด เด่น 8 รอง 2 กัน 0 ค่ะ แล้วก็รูดที่ 8 และ 2 ค่ะคุณผู้ชม เฉพาะกิจเด่นให้ 8 และ 4 พิเศษเด่นให้ 0 และ 8 ปกติเด่นให้ 7 และ 9 VIP เด่นให้ 4 และ 3 ค่ะ แล้วก็จับ นี่ จินตนาไม่ได้ขีดเส้นใต้สักอันเลยค่ะ มาเรียบร้อยเลย จินตนาขีดเส้นใต้อยู่ค่ะคุณผู้ชม เป็นไปได้ยังไงมันรู้สึกเปลือยๆ มันรู้สึกโล่งๆค่ะ เพราะว่าบ่ขีดเส้นใต้นี่เองเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ จับคู่ให้ค่ะ 20 63 12 28 40 08 38 62 52 94 74 44 22 53 43 99 90 73 88 00 10 95 แล้วก็ 93 ค่ะ ทั้งหมดนี้สองตัวนี้ก็คือมัดรวมเด้อค่ะคุณผู้ชม รวมหมดทุกนอยเลยค่ะ สี่นอยค่ะ เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ VIP ค่ะคุณผู้ชม สี่นอยค่ะ สี่นอยนี่รูดเบิดเลยนะคะคุณผู้ชม ไปได้ทุกนอยค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขแนวทางได้มาจากการคำนวณของอาจารย์ค่ะ ของพ่อเสริฐที่คำนวณมาจากตัวเลขสูตรของอาจารย์เอง ของครูบาอาจารย์ของพ่อเสริฐเองนะคะ ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เล่นอย่างมีสติค่ะคุณผู้ชมค่ะ เล่นน้อยๆ อย่าโลภค่ะ เอาน้อยๆ ไม่ให้โลภค่ะคุณผู้ชม ส่วนเลขสามตัวค่ะ 999 ตองเก้าเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 008 8 008 แล้วก็ 088 099 453 753 เน้นอยู่สี่คู่ค่ะ 999 แล้วก็ 008 แล้วก็ 088 099 ค่ะ เน้นสี่คู่แล้วค่ะคุณผู้ชม ตัวเน้นใช่ว่าจะออกเสมอไป อันนี้คือจินตนาบอกคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าเห็นแล้ว มันไม่ออกตัวที่ขีดเส้นใต้ให้ก็มีค่ะคุณผู้ชม ไปออกตัวบ่ขีดเส้นใต้ให้ แต่ก็มาจากของพ่อเฮ็ดไว้ให้คือเก่าค่ะคุณผู้ชม จับคู่ไว้ให้เนาะค่ะ ยังไงก็เข้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ พ่อเสริฐที่ให้ตัวเลขแนวทางเข้ามาวางในช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาขอขอบพระคุณพ่อเสริฐ แล้วก็ขอให้พ่อจงมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ให้พ่อจงมีความสุขกายสุขใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อย่าโดนเอารัดเอาเปรียบ ขอให้พ่อเสริฐจง ที่เพิ่นให้แต่แนวดีๆ นะคะ พ่อเสริฐให้แต่แนวดีๆ กับคุณผู้ชมมา แล้วก็อย่าให้ต้องโดนเอาเปรียบเนาะค่ะเนาะ อย่าโกหก อย่าอิหยังของเพิ่นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าการไปขอเลขขอหยังนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่แม่นศาลพระภูมิเด้ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นก็บอกแนะนำเบิดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ บ่หวงค่ะคุณผู้ชม แต่ทีนี้น่ะ น้ำใจจินตนาก็ ถ้าเฮาเอาตัวเลขเพิ่นไปลงทุนเนาะค่ะเนาะ ถ้าได้ก็อยากให้มีแบ่งปันน้ำใจค่ะ จินตนาบ่รู้จะเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าผู้ใดอยากแบ่งปันน้ำใจให้พ่อเนาะค่ะเนาะ ก็โทรเข้าหาเบอร์โทรพ่อเลยค่ะ 0819214309 หมึกมันซึมเข้าหากันนะคะคุณผู้ชม ยิ่งเขียนตัวน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ อยากโทรหาพ่อให้โทรหลังเที่ยงค่ะ พ่อแกจะพักผ่อนอยู่ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ปังๆ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐทุกวันค่ะ แล้วก็เอาไปลงทุนถูกทุกวัน ขอให้ได้มีค่ากับข้าว เหมือนกับพ่อเสริฐให้คุณผู้ชม ให้ตัวเลขมาฟรีเหมือนกับให้ไปลงทุน ลงทุนเพื่อให้ได้ค่ากับข้าวกับปลาสำหรับผู้ที่ รอเงินเดือน เงินเดือนน้อยไม่พอกินเนาะค่ะ ก็หันมาพึ่งที่พึ่งทางใจของเราเนาะค่ะคุณผู้ชม บ่แม่นคนจนเด้อค่ะ คนมีน้ำใจค่ะคุณผู้ชม ที่เข้ามาเล่นแล้วได้นะคะ เทวดาให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เทวดาที่มาก็คือของพ่อเสริฐค่ะ ที่ให้มาตัวเลขแนวทาง เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอให้หมานๆ ปังๆ โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ